นเรศวร พระมหาวีรราชเจ้า จอมไทย ผู้อิสรภาพ ปราบด้วยน้ำไพรี พระต้านต่อตีเถิดศรีอโยธยา พระทรงรบศึก ยุดไปข้างหน้า พระเผด็จศึกเข็นเข็นฆ่าปราบประชาทุกที่
ได้ชื่อว่าเป็น ยอดวีรบุรุษ พระเกียรติเชิงยุทธเฟื่องสุดปัตภี หานห้าวเขารุด ยุทธหัตถี ยุทธวิธีเป็นที่เชิดชาย
หารกล้า พระนำทัพไปรบสัจจาออกหน้าประจัน สิ่งใดขวางกั้นรุกรอนเข้าคอนพัน บุกเข้าไปประจันข่มขวัญทำได้ รบรา
กล้าตายพระทรงมุ่งหมายลาหายให้ไทยแย้งยุทธ
การแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำเร็จตามเจตนารมณ์โดยความอุปถัมภ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีสำนักงานเทศบาลตำบลพุเตยองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 14 ตำบล ประธานกรรมการจัดการแสดงนายกฤษคงเมืองนายอำเภอวิเชียรบุรีดาบตำรวจวัฒนพงษ์เกิดภูลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีนางจินตนาทองใจสดนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพุเตย นายสุรัตน์อานพรหมประธานมูลนิธิชาววิเชียรบุรีเพื่อศาลสมเด็จพระนเรศวรและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 14 ตำบลอำนวยการแสดงโดยนายประเสริฐชำนาญพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์เขียนบทกำกับฉากไฟแสงเสียงและบันทึกเสียงโดยคณะครูโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์นักแสดงทั้งหมดเป็นนักเรียนโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์นักแสดงสมทบจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์และโรงเรียนอนุบาลกาญจนาวิทยาขอขอบคุณอาจารย์กมลบุญเขตหัวหน้าโปรแกรมนาฏศิลป์และการละครและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และคุณครูวราวิทย์อุดพวยจากโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์พวกเราชาวโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้ชมทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ
นเรศวร省的战争，危险无力，市战主有危险无力。负责人กฤษคงเมืองเก้าจี จุนฉือจาง วัฒนพงษ์เกิดพูน 危险无理市长จินตนาทองใจสด和สุรัตน์อานพรม还有实事。出品人นิยมศิลป์อนุสรณ์学校校长ประเสริฐชำนาญพันธ์演制人员นิยมศิลป์อนุสรณ์学校的老师演员นิยมศิลป์อนุสรณ์学校的学生演员毕超文大学กาญจนา学生กมลบุญเขตเก้าจี้在เพชรบูรณ์ราชภัฏ大学和วราวิทย์อุดพวยเหล่าชื่อ的ศรีเทพประชาสรรค์学校。谢谢大家。
The Lion Star Performance King Naresuan the Great God of War Strategy is sponsored by Phetchabun Provincial Administration Organization, Wichianburi Municipality, Phutoey Municipality, and the 14 Tambon Administration Organizations. The plot of the performance consists of Mr. Grit Gong Muang, Wichianburi District Chief Officer, Senior Sergeant Major Wattanapong Kerdpoon, the Mayor of Wichianburi Municipality, Mrs. Jintana Thongjaisot, the Mayor of Phutoey Municipality, and the 14 chiefs of the Tambon Administration Organizations. The producer is Mr. Prasert Chamnanpan, the directors of Niyom Sin Anusorn School. The script writer, the directors, and crew are teachers from Niyom Sin Anusorn School. The actors and the actresses are students from Niyom Sin Anusorn School. We thank the featuring actors, students from Institute of Physical Education Phetchabun and Anuban Kanchana Kindergarten School. The costume director, Mr. Kamon Bunkhet, the head of the Thai Classical Dance and Play, Phetchabun Rajabhat University. Thank the teachers from Phetchabun Rajabhat University and the co-director, Mr. Warawit Utpuai, a teacher from Sri Thep Prachasarn School.
วันนี้ดิฉันนางสาวนภัสวีผิวเนน พิธีกรภาษาไทย
กระผมนายพงศธรสงเสนา พิธีกรภาษาอังกฤษ
ดิฉันนางสาวสุภารัตน์ปานเจริญ พิธีกรภาษาจีน พร้อมทั้งคณะครูและนักแสดงทุกคน ขอกล่าวอำลาทุกท่านด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ
ใจศรัทธา
ทุกคนสาบานจะหาญจะกล้าเหมือนดังมหาวีระจอมไทยที่เกียรติไกรทรงนำนเรศวรมั่นเคย
ผู้อิสรภาพ ปราบสนามไพรี พระต้านต่อตีเทิดศรีอโยธยา พระทรงรบศึก
และในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะคะร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติกับนักแสดงของโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ได้ในช่วงนี้เลยค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ